สวัสดีค่ะ พบกันในรายการนายกอนุมัติค่ะ งานมะม่วงเฟร์ 2555 ที่อำเภอหนองวัวซอ เป็นงานกาชาดเป็นงานประจำปี และก็ถือว่ายิ่งใหญ่สนุกสนานคึกคักมากเลยนะคะมะม่วงกระเช้านี้ได้มาจากอำเภอหนองวัวซอค่ะ ทานไปแล้วด้วยบางส่วนนะคะ แล้ววันนี้นายยังมีภาพบรรยากาศในงานมะม่วงเฟร์ 2555 มาฝากคุณผู้ชมอีก จะเป็นอย่างไรบ้างติดตามชมได้ในรายการนายกอนุมัติค่ะ
แผนไทยรวมทั้งจำหน่ายนะครับมะม่วงคุณภาพดีเช่นกันนะครับ
อยากเชิญชวนพี่น้อง ชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง
องค์การบริหารส่วนตำบลหมากย่าก็มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะครับสินค้าประเภทเครื่องจักสานจากไม้ไผ่นะครับ
มาร่วมใน งานประเพณีของ อำเภอหนองวัวซอ งาน ประเพณีมะม่วงเฟร์
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้อนะครับ
ซึ่งจัดมา
ก็มีนมนะครับ
หลายปีแล้วนะครับก็
นมภายใต้แบรนด์
เป็นที่
วัวแดงนะครับตราวัวแดง
เพราะว่างาน มะม่วงเฟร์ของหนองวัวซอเนี่ยเป็นงานที่เป็นเศรษฐกิจของชาวอำเภอโดย
นะครับให้กินฟรีตลอดงานนะครับทั้ง 3 วัน นะครับ หรือหน่วยงานใดนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบตใดนะครับ
ชาวอำเภอหนองวัวซอโดยเฉพาะนะครับ
มีข้อมูลข่าวสารจะประชาสัมพันธ์
ก็ขอ อยากให้พี่น้องเรา
ท่าน
มาร่วมในการ
ก็สามารถ
เชิญชวนพี่น้องเราทุกท่าน
ประสานมาที่ พิธีกรบริเวณ
มาเที่ยวงานหนองวัวซอครับ
เวทีกลางได้นะครับ ตลอดงานเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้ท่านได้นะครับ
ค่ะงานครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นไฮไลท์ของอำเภอเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับเป็นไฮไลท์ของอำเภอหนองวัวซอเลยฮะ
ค่ะ นอกจากมะม่วงที่วันนี้เรานำมาจัดงานแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมสนใจอยากจะได้มะม่วงงานนี้เรามีจัดกี่วันคะ
งานประเพณีของหนองวัวซอ มีอยู่3 วันฮะเริ่ม วันที่1ถึงวันที่3ทุกปี
ค่ะ
ของเดือนมีนา ของทุกปี
ลำดับกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
หลังจากท่านประธาน
แล้วอย่างที่อบต
เดินทางมาถึงนะครับ
ของท่านนายกอะค่ะ
ก็ท่านจะ
ก็
พักสักครู่นะครับ ในระหว่างนั้น
อบต.หมากย่ากิจกรรมของ
ผมจะให้สัญญาณให้กับขบวนฟ้อนขบวนรำนะครับ
ที่ของหมากย่าทำคือ หัตถกรรมของหมู่บ้านฮะ
ขบวนฟ้อนขบวนรำได้
ค่ะ
ได้มาออกร้านทุกปีฮ
รำโช
อ๋อ
ะมี
ว์นะครับ
มีจุดเด่นอะไรยังไงบ้าง
รำโชว์
ก็
คะที่หมากย่า
หลังจากนั้นถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนของ
ที่ ส่วนมากจะเป็นงานฝีมือเกี่ยวกับ
การเปิดงานในวันนี้นะ
หัตถกรรม
ค่ะ
ครับ
จักสานนะฮะจักสาน
ค่ะ ปีนี้ก็ได้เอาตัวหัตถกรรมจักสานมาร่วมด้วยใช่ไหมคะ
มา ครับผมครับ
ค่ะ อยากจะให้ท่านนายกค่ะสุดท้ายแล้วได้เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะมาเที่ยวงานนี้รวมถึงมาอุดหนุนเศรษฐกิจของหนองวัวซอเนี่ยค่ะ
ครับก็อยากจะชวนพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวหนองวัวซอหรือจังหวัดอุดรธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมในกิจกรรมงานประเพณีซึ่งจัดขึ้นทุกปีครับ
ช่วงนี้ท่านประธานก็คงจะใกล้เดินมาถึงแล้วนะครับ
ก็เป็นงานที่เป็น หน้าเป็นตาของอำเภอหนองวัวซอ
เมื่อท่านประธานมาถึงนะครับ
อยากเชิญชวนทุกท่านด้วย
วงดุริยางค์จะบรร
ค่ะ
ครับ
เลงเพลงมหาฤกษ์นะครับหลังจากนั้นท่านประธาน
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยมาก ๆ เลยนะคะมะม่วงหอมหวานที่อำเภอหนองวัวซอสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่พลาดงานครั้งนี้ไม่เป็นไรค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่ เราจะกลับไปเจอกันที่อำเภอหนองวัวซอกับงานมะม่วงแฟร์นะคะ แล้ววันนี้ได้หนาพร้อมด้วยนายกหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ต้องขออนุญาตร่ำลาคุณผู้ชมไปก่อน ขออนุญาตไปรับประทานมะม่วงกระเช้านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า นายกอนุมัติ สวัสดีค่ะ